ก็จะ ได้กลับมายังศาลาถวายภัตตาหารถวายภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะให้พรนะครับก็จะให้พร ใจเย็นๆนะครับใจร่มๆใจเย็นๆเห็นดร.สายชนเคหธรรมนะครับ พร้อมด้วยคณะสื่อมวลชนก็เดินทางมาทำข่าว จะได้ให้พรเป็นลำดับต่อไปนะครับ บริหารส่วนตำบล
ปู่ครับ
อ๋อ
คูด
มันมีหลายๆอย่างแหละครับ
ท่านสมพงษ์จันเพชรนายกองค์การบริหารส่วน
เออ ไม่มีเคสอะไรหรอกครับ
ตำบลรุ่งระวี
ให้เรื่องว่ามีเคสไหม
ท่านผู้
ครับ
ผมไม่มีเคสอะไรหรอกครับ
อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองม่วงหนอง
อะไรครับ
เพราะว่า
แต้ท่านณัฐชัยสังสำริด
คือเอาเป็นความเชื่อดีกว่า
ท่าน
มันไม่
วิสิตโตชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวนข้าว
ได้เป็นความ มันไม่ได้มีเคล็ดแต่มันเป็นความเชื่อถือ
ท่านธนสิทธิ์สุจริตภักดี
ความสัจจะเชื่อถือของผมเองครับ
สาธารณสุขอำเภอน้ำเที่ยง
เชื่อถือว่ายังไงครับหลวงปู่ครับ
ก็
ท่านสะอาดวิเศษสารผู้อำนวยการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ
ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยก็คือช่วงแต่ก่อนผมก็บวชอยู่ที่วัดอรุณสว่างบ้านกรามนั่นแหละ
ตำบลบ้าน ปราสาทเยอเหนือนะครับ
พอดี สมัย
และก็ท่าน
เขมรแดงเขมรเขียวยิงกันฆ่ากัน
สามารถวันทศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
ผมก็ลงไปประเทศเขมร
คำปิดและท่านผู้มีเกียรติศิษยานุศิษย์
ครับ
ลงไปประเทศเขมรก็ไปอยู่ใน
ได้ เข้าถวาย ภัตตาหารและจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้าเป็นลำดับไปนะครับที่มีรายนามที่
วัดละอาง ถ้ำเดือนถ้ำดาวเขาน่ะ ก็พอดีผมขึ้นมาอยู่เมืองไทยเดี๋ยวตอนนั้นก็
กระผมได้ประกาศเมื่อสักครู่นี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
มันเกิดสงครามกัน
ท่าน นายกองค์การบริหารส่วน
ครับ
แล้วก็
ตำบลคูดได้เรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พูดง่ายๆว่าเราจะว่าไงล่ะจะว่านอนฝันก็ได้ว่าไม่นอนฝันก็ได้
ครับ
อย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันได้ยิน
ครับ
เหมือนดังคนหูแว่วนะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยนะเราพูดว่าได้ยินดีกว่า
ครับ ครับ
เขาบอกว่า ขอหนวดขอเขาไว้จะไปอยู่น้ำเขาว่างั้นนะ
ครับ
ก็ผมก็ให้สัจจะเขาว่าเอาอยู่ก็อยู่ไม่เป็นไรหรอก
ครับ ครับ
ก็นั่นแหละครับนี่คือสาเหตุมันก็ผมก็ต้องถือสัจจะวาจาที่ผมให้ไว้
ครับขอเรียนเชิญท่านประธานเลยนะครับ ท่านนายกเตรียมจตุปัจจัย
ก็มันมาอย่างเงี้ย
ครับเออไว้กี่ปีแล้วครับหลวงปู่ครับ
โอ้ตั้งแต่ผมขึ้น
ท่านนายกได้เตรียมจตุปัจจัยนะครับได้ถวายพระคุณเจ้า
มาจากภูตะแบงผมก็มาอยู่กับปู่สวงไปไปมามาปู่สวงก็จะไปไปมามา
ส่วนภัตตาหารก็กำลังจะได้ถวายนะครับ
ผมก็ไปไปมามากับปู่เนี่ยแหละกับปู่มิตรปู่ไปไปมามาเล่นกับผมมาหาผม
ถวายจตุปัจจัยก่อนนะครับ ถวายจตุปัจจัยก่อน เครื่องไทยธรรมก่อนหลังจากนั้นก็จะได้ถวายภัตตาหาร
อ๋อกับหลวงปู่สวง
ครับ
แล้วก็
ครับ
ก็ตั้งแต่สมัยนั้น
ประมาณกี่ปีแล้วครับหลวงปู่ครับ
กรวดน้ำรับพรเป็นลำดับไปนะครับ
ของผมนี่เอาที่ผมมาอยู่ปัจจุบันนี่คือตั้งแต่พ.ศ. 2537
อ๋อที่ไว้เข้ามาใช่ไหมครับ
ครับท่าน
ครับไว้ตั้งแต่นู่นแหละครับตั้งแต่ 37ตั้งแต่ก่อนนู้นก็ว่าได้37นะครับ
นายก องค์การบริหาร
ครับ
ก็แต่ก่อนมันแต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้มันแต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้
ส่วนตำบลคูดถ้าเสร็จแล้วก็เชิญท่านผู้เกียรติได้เข้าสู่ด้านในนะครับจะได้ถวายปัจจัยนะครับ
อ๋อครับ
พอดีเป็นอย่างนี้มันเป็นธรรมดาพอดีก็มี ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเอาทำไมไม่ตัด ผมก็เลยบอกว่าผมยังตัดไม่ได้ดอกหลวงปู่หลวงพ่อผมขอ ไว้เพราะว่าผมก็ให้สัจจะวาจากับไอ้ ครูบาอาจารย์ที่ผมได้ยินมาอันนี้ก็มันเป็นความเชื่อคนแต่ละบุคคลเนาะ
แล้วก็ข ขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์นะครับ
ก็ผมก็อธิษฐานว่า ถ้าจะมาอยู่จริงก็ขอให้มัดติดกันเขาก็มัดติดกันก็ผมก็เอาไว้เลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ของหลวงปู่ทองปภากโรนะครับสายกาญจนบุรีนะครับได้เข้าร่วมถวายจตุปัจจัยด้วยนะครับขอ
นี่คือสาเหตุ
ประมาณ
เรียนเชิญด้านในนะครับ
30 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ30 ปีแล้วล่ะ
ครับผม
30 ปีแล้วล่ะครับประมาณนั้นแหละครับ
ครับ ครับไม่ได้เสียหายเลยเนาะ
อู้ผมไม่ได้ทำเสียหาย <laughs> ผมก็อยู่แต่ผมไม่เสียหายอะไร <laughs> ก็อยู่อย่างนี้แหละ แล้วก็มันมีสัจจะวาจาไว้กับเขาอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
ผมเคยเอาออกนิดนึง ออกตรงนี้นิดนึงป่วย3 วัน มันป่วยครับผมก็เลยไม่ก็
ครับ
คนเรานะถ้าไม่ดูแลตัวเองแล้วใครจะดูให้ใช่ไหมแล้วเราก็อยู่ในป่าด้วยอย่างเงี้ยคนเราจะต้องดูแลตัวเองนะครับ
ครับ
ก็เลยป่วยผมก็เลยจากนั้นมาผมก็ไม่ทำครับก็อยู่อย่างนี้ปัจจุบันนะครับจน
ครับผม
ได้30 กว่าพรรษาแล้วครับปัจจุบัน ก็อยู่อย่างนี้